ถั่วตะกร้าไหนเนี่ยเขาคุณกินจนคนเขาอยากกินแล้วเนี่ย
ถุงเหรอ
บ้านใหม่อีกแล้ว
อะ
ถุงนั้นอะ
พี่อันนี้เน่าป่ะ
ไอถุงหิ้วเหรอ
ถุงเยี่ยวอ่ะ
หนูไปเอาข้างบนดิลูก
ไม่เน่า
พี่เลสมากินข้าวตรงนี้
หนูไปเลื่อนมาเลย เอาลูกมากินกันพี่พอลูกมา
เหนียวอ่ะ
เดี๋ยว
อะไรที่มันมีมันนะเนี่ย
ไม่เหนียวลูกไม่เหนียว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้ยแต่ละ ไปพี่เลสมากินข้าวลูกสวัสดีพี่ๆยัง
นี่สุดอ่ะนี่ให้แล้ว
สวัสดีครับ
ไม่มีโครงการซื้อบ้านใหม่เลย
สวัสดีครับ
จะอยู่กับต้นไทรไปตลอดชีวิต
ใช่อย่างนี้แหละให้เราอยู่
ไหนอ่ะ
ไหนอ่ะ
อะไร อะไรแม่ กินถั่วไปแล้ว6
วิ่ง
วัน
ได้ไง
อาทิตย์หนึ่งเป็น7 วันคุณกินถั่วไปแล้ว 6 วันคุณเท่
ก็วิ่งไป วิ่งไปจับตัวมันวิ่งไปแลบลิ้นวิ่งไปแกล้งมันวิ่งไปใกล้มัน
ดันอร่อยซะด้วยวันนี้
เออ
แล้วก็
แม่สวยพ่อหล่อจบ ใช่ไหมล่ะ
เผาไหม
อันไหนอันที่แม่ปักไว้หรอ
แล้วเวลาปวดนี่ไง แล้วเวลาตดก็เป็นปัญหาวิ่งตดทั้งวันเพราะกินถั่ว แม่หนูกินสเต็กปลูกต้นถั่วไหมล่ะพ่ออะ ต้องเล็กอยู่นี่ไง
เหนียวแล้ว
ระวังนะมือเปื้อน
เนี่ย น้องเลสเจอน้องเลสแล้ว
เราต้องเอาวันนี้นี่
อะไรลูกเอาอะไรอีกอะ
เราไม่เอาวันนี้
ไม่เอาวันนี้คืออะไรครับ
เอาไปให้ครูให้ครูไปเก็บให้พรุ่งนี้
ครูเขาเอาไปเก็บให้ลูก เฮ้ย
เอาไปให้ครูพรุ่งนี้แล้วครูเขาจะเก็บไว้ที่โรงเรียน
มีปัญหาทุกวัน
เข้าใจ
ช่วงนี้กิจกรรมเยอะใช่ไหม
คุณได้อ่านสมุด reminder ไหม
ตลกมากล่าสุดพ่อบ่นอะไร กิจกรรมลูกเยอะมากเลยอะ
กิจกรรมเยอะมากเลยอะต้องเตรียมของเยอะมากเลย
แล้วเตรียมไม่ทันแล้วเตรียมแต่ละอย่างมันไม่ได้ง่ายเลย
ดอกกุหลาบแห้งหนึ่งดอก
ไม่ ต้องแม่จริงๆกรอกปากค่อยดื่มน้ำตามก็ได้เนอะพี่ส้มซามานานแล้วยัง
ใบไม้แห้ง 40ใบ
มานานแล้วแม่ มานานแล้วแต่ก็จะอยู่กับแม่นี่แหละ
ใบไม้แห้งแล้วเราจะไปหาที่ไหน
มาสักพักแล้วแม่
ได้แล้วครับ
พี่เลสเต้นหน่อยขอให้เลสได้เติมพลังกินข้าวหน่อย
กินข้าว
เดี๋ยวฉันให้ดูบ้านฉันนะฉันนั่งไลฟ์กับเธอแบบนี้ใช่ไหม
เด็กๆนั่งกินข้าวแบบนี้
นี่ข้างๆฉันเป็นอย่างนี้มีลูกชายคนโตนี่แล้วก็คนเล็กนี่นั่งกินข้าวแล้วก็คุณซูซี่นี่นั่งประกบดูเด็กซูซี่ฟาริดานั่งประกบเธอเข้าใจยัง
คือปริยา
นี่คือชีวิตที่เธอเห็นแบบหลังกล้องที่พวกเธอไม่เห็นนี่คือชีวิตที่บ้านคือบ้านๆแบบนี้เลยแม่
ใช่ไหมนั่งกินอยู่กับพื้นนั่นแหละ
ใช่ พ่ออย่านั่งแรงเดี๋ยวแผ่นดินไหวเดี๋ยวก็อย่าไปอวยเขา
อุ้ย เผลอแยะลืมอีกแล้ว
เข้าใจไหม
แต่มันกัดแล้ว
ลืม
อะไรนะลูก
อีกแล้ว ฮะ
พ่อจิ้มนี่สเต็กไงสเต็กพ่อหมดแล้ว
บ้านตัน
นี่ เอาพ่อเร็วจะหมดแล้ว
ครับผม
อัพ
แม่ไม่กินเหรอ
อ่ะ
เนี่ยลงมาพี่นางบอกอุ้ยผมจังเลยอยากกินสเต็ก
สเต็กพ่อพี่หอมจังเลยเดี๋ยวเธอต้องทำให้เขาชิมนะ
นี่ชั้นสอง ไอเด็กกินชั้นสองอ่ะ
เรียวสุดๆแม่
ครับ
พ่อจบแล้วเลย
พ่อใช้ลิปนานยังเขาใช้ทุกวัน
ตรงไหนเมื่อวาน
มาไว้ทุกวันครับ
มาร์กไว้ทุกคืนตื่นมาแล้วเขาก็เช็ดออก
เพิ่งกลับมาเมื่อกี้
ใคร
พี่บอย
ว่าก็ได้แบบเนี้ยแม่ลิปที่พ่อพีใช้อะเนอะ
สองวันลูก
ใช่ครับดีเซ่ปักให้เรียบร้อย
สองวัน
พ่อตะกร้าหนึ่งบุญบาทจะ100 เซตแล้วจริงๆนะจะ 100แล้ว
อุ้ยจะลอยแล้วแป๊บเดียวเอง
ตื่นปุ๊บมาหาแม่เลย
จริงๆนะพ่อพีหอมแม่ยังรอหัวใจสักห้า
อ้าว
จบละพอไม่พูดต่อละเหนื่อย
ขอโทษค่ะโธ่
นะพี่คิดอะไรเพลินไปหน่อย
ใช่
เหนื่อยกับเขาเหมือนกันบางทีอะ
โธ่
บางทีก็ต้องรอให้แม่พูดให้มันจบบ้างพ่อ
ลืมไปเลยหอมไปซะแล้ว
แม่ 500,000แล้วเหรอ
ฮะ
แม่500,000
หอมไปซะแล้วเฮ้ย
แม่ 500,000
ได้หมดลิปตาระหว่างวันได้หมดแม่แต่เขาอะเป็นคนพอตื่นอะเขาล้างหน้าเขาออกเลยเขาไม่ทาอะไรแล้วไง
ไม่ทานอะไรแล้วครับ
แต่กลางคืนอะเขาทาตลอด ล่าสุดหนูไปซื้อถั่วต้มเซเว่นแล้ว
ที่เซเว่น
มันไม่ไหวจริงๆ
<laughs> อุ้ยอยากลองกินของเซเว่นเหมือนกันนะไม่เคยกินเลย
คนริมฝีปากแพ้ง่ายใช้ได้เพราะว่าเขาได้รับการ
เดี๋ยวพาไปซื้อให้เดี๋ยวหนูขี่สกูตเตอร์ไปซื้อให้
รับรองจาก Ecocert
Ecocert
ว่าเด็กใช้ได้ผิวแพ้ง่ายใช้ได้จากอเมริกาค่ะ พี่ต๊อบ
อืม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 
ถึงเลยลูก
อืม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 
พอละพอละใกล้ไป
อืมใกล้ไปแล้วเหรอ
ใกล้ไปใกล้ไป
ลูกค่ะ
พี่เขารู้ทันเห็นปะใกล้อีกใกล้อีกใกล้อีก
ใกล้อีกว่ะใกล้อีก